อ้าวอันนี้เราก็ปลดครับผมพี่น้องวันนี้เราก็ออกมาหว่านแหแล้วก็มายามรอบกับพี่เขาแต่ว่า วนขึ้นขึ้นมาละแต่ว่ากลับบ้านได้หรอกครับผมติดแหมานะครับก็เลยหว่านไป หว่านลงฝั่งนี้ แหใหญ่นะครับแต่ก็ยังโดนปลากดนะ โอ้ปลากดสามตัวผมว่าจะมาหว่านปลาตะเพียนซะหน่อย เห็นมันตึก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 ถ้าแหสี่น่าจะโดนเยอะกว่านี้อยู่ อันนี้แหเจ็ดครับ แหเจ็ดก็ยังได้มาสามตัวนะกดล้วนๆนะครับ เนี่ยหนึ่ง ตัวงามๆอ่ะหน้าเบ็ดมาใส่ เบ็ดมาใส่น่าจะถืออยู่ได้เนี่ยปลากดขึ้นเนี่ย น้ำขึ้นเมื่อคืนครับน้ำแดง ข้างล่างอ่ะ โอ้หมานพี่น้องบ้านป่าตะเพียนไง ไม่ได้แทบปลากด คิดว่าน่าจะหลายตัวอยู่ พวกตัวน้อยมันออกได้นี่แหมไง ก็ได้มาสามตัวก็ถือว่า โอเคแล้วครับผม โอ้ตัวงามๆเลย อู้อู้ งามๆครับ <laughs> เดี๋ยวคาบแล้วพี่น้อง <laughs> เท่เดียวอ่ะเดี๋ยวจะลองไปว่านหนาฝายเบิ้งน้ำแดงนะฮะมีปลาขึ้นมาอีกครับผม โอเคครับมันๆครับ กด อ้าวอันนี้เราก็ปลดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องสามตัวโอ้ยได้แกงแล้วบัดนี้พี่น้อง คืออยู่เลยล่ะเฮ้ย แหเดียวสามตัวนะพี่น้องเนาะมันๆครับ ปลากด ตัวงามๆเลย ตอนหวานไม่ได้ถ่ายนะพี่น้องไม่ได้ขาตั้งกล้องมาเมื่อนี้ โอเคครับ